สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์ Family นะคะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคน และผู้ติดตามรับชมอยู่ในตอนนี้ค่ะ วันนี้เอาความน่ารักสดใสมาฝากตอนเช้าดูค่ะ คุณแม่พาน้องออกมาเที่ยวค่ะ ออกมาเล่นข้างๆบ้าน สนุกพี่จูเลยค่ะ วันนี้มีคุณแม่มาด้วยอุ้ยดูค่ะ คึกคักใหญ่เลย อุ้ยดูค่ะ ดูคุณแม่คุณลูกเขาเล่นกัน เอ้ยเอ้ย สไลด์ค่ะ สไลเดอร์ อ้าวอ้าว โอ้ยโอ้ย โอ้ย สนุกใหญ่เลยเอ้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 ย ได้เล่นดินด้วยวันนี้เอ้ยดูมือน้อยๆเอ้ยนี่เน่นี่เน่ อุ้ยอุ้ยดูค่ะ เลียนแบบคุณแม่ เลียนแบบคุณแม่ คุณแม่ตักดินแล้วก็สะบัดใส่ข้างบนนู้นค่ะ พี่จูเริ่มเรียนรู้แล้วค่ะ เริ่มเลียนแบบคุณแม่ อ้าว มองอะไรเนี่ย โอ้ย พ่อจ๋า พ่อจ๋าอยู่ไหน พ่อจ๋าอยู่ข้างบนนู่นค่ะแม่แม่ นู่น กกกิ่งมะเดื่อ อันนี้เรียกต้นมะเดื่อนะคะแม่แม่ เป็นยา เป็นยาช้าง เป็นยาเวลาเขาไม่สบาย ไม่ค่อยสบายท้องหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะกินได้เลย ต้นมะเดื่อ ดูค่ะ รอพ่อจ๋าก่อน เล่นเพลินๆรอก่อน อุ้ยดู ตูดใครชิโบชิเบเนี่ย อุ้ยดูดู ตูดใครเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย ทำไมหน้าตาหนูมอมแมมอย่างนี้ลูก นี่แน่ นี่แน่ ไม่ยอมแพ้แน่นอน ไม่ยอมแพ้คุณแม่แน่นอน นี่นี่นี่สะบัดสะบัดได้เหมือนกัน สะบัดได้ นี่ นี่ดู <laughs> เลียนแบบคุณแม่ สะบัดใส่อย่างเดียวเลย ดูค่ะ ดูค่ะ พ่อจ๋าเอาลงมาให้แล้ว เป็นยาสมุนไพร สมุนไพรช้างค่ะ ต้นมะเดื่อ ดู อุ้ย ดูดูดูอารมณ์เสีย อารมณ์เสียแล้วเนี่ย อุ้ย ดูดูดู เฮ็ดคือเท่ กินน้ำบ่ดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณแม่ดึงออกมาละ เดี๋ยวพี่จูจะเหยียบเล่นก่อน นั่นนั่น คุณแม่กิน พี่จูดึงออกมา ไหนไหน คนดื้ออยู่ไหนฮะ โอ้ยโอ้ย อุ้ย โอ้ย สนุกใหญ่เลย มึงมึง ลูกลากู ลูกลา ลูกสาวใครคะ วันนี้มอมแมมเลยค่ะดู โปะดินเต็มตัวเลยวันนี้ ดูเต็มหัว สะบัดดินใส่เต็มหัวเลยค่ะวันนี้ โอ้ยโอ้ยจะขึ้นไปหาพ่อจ๋าแล้ว โอ้ยขึ้นได้ไหมดู จะขึ้นไปหาพ่อจ๋าแล้วค่ะ
โอ้ย
โอ้ย
มาเพียงไม่ได้บอกโอ้ย
โอ้ย พ่อจ๋าอยู่ไหน
คือนั่นมาได้ดิ
พ่อจ๋าอยู่ไหนจูอยู่ที่นั่น
มันสิตกมันสิตก
โอ้ยพ่อสิโตอยู่คุณแม่ไม่ให้ขึ้นลงมาเลยจู ดู โอ้ยคุณแม่ขอถูตูดนิดนึง อ่ะคันคัน คันตูดอ่ะ คุณแม่คันตูดค่ะโอ้ยโอ้ยดู รั่นเอวอย่างดี ดู ดู
เขาเรียกว่าคันดากเลย
ดู ลีลา ลีลาคุณแม่ คันตูด ดู สีแดงเลยเนี่ย ตูดแดงแดง โอ้ยโอ้ยดู ไหนดูสิ โอ้ยดู สนุกใหญ่เลยค่ะโอ้ย เต็มหนาแล้วเฮ้ย โอ้ยดูเลียนแบบคุณแม่ ไม่ยอม สวัสดีนี่แน่ดูค่ะนี่แน่ นี่แน่โอ้ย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  จะขึ้นไปไหนอีก จะพากันขึ้นไปไหนอีก ฮะ พากันขึ้นไปไหน จะขึ้นไปหักเองละ
กินยังไม่หมดเลยนะฮะอยู่
ดู
อ้าว
แล้วก็เมื่อกี้เหงื่อไหลแล้ว ดู โอ้ยโอ้ย
ปะปะปะ
เปิดเอาหน่วยเอาลูกมะเดื่อ คุณแม่ขอเก็บลูกมะเดื่อนิดนึงดูค่ะ อารมณ์ดีวันนี้คุณแม่พาออกมาเที่ยวด้วย อนุญาตวันนี้คุณแม่ธันวาอนุญาต ต้นมะเดื่อค่ะแม่แม่พ่อพ่อ อันนี้เขาเรียกว่าต้นมะเดื่อนะคะเป็นยาสมุนไพรช้างเลย <coughs> มันเป็นยาแก่ยังคะ ยาตัวอย่างเงี้ย
ท้องผูกท้องอันนี้แหละ
ใช่ ต้นมะเดื่อนี่ถ้าสมมุติว่าน้องช้างท้องผูกหรือไม่สบายท้องเขาจะชอบกินค่ะ แต่ปกติคุณแม่ธันวาก็จะกิน เหมือนกัน จะได้ มันเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งด้วยแก้ท้องอืด จุกท้องแน่นท้องนะคะแม่แม่เป็นยาของเขาเลยต้นมะเดื่อนี่
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก ไปลงมาไหม
สาดน้ำใส่หมองสไลด์ให้เขาเนี่ย
ไม่อยากสไลด์เนาะ
ไปไปเพิ่นอยากสไลด์อยู่
สไลด์ยังดุเลย สไลด์ยังดุเลย
<laughs> เห็นว่าแม่เพิ่นอยากสไลด์
อันนี้นะดู
คุณแม่ธันวาถูอีกอ้าว
ดูใช่ไหม
ว้ายคุณแม่อาบน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะแม่แม่วันนี้คุณแม่ธันวาอาบน้ำแล้วนะ
เอาพี่
อาบน้ำเสร็จแล้วก็มาเล่นดินต่อเหมือนเดิม
มา
<laughs> มอมแมมทั้งแม่ทั้งลูกเหมือนเดิมวันนี้ ดูค่ะอุ้ยอุ้ยดูค่อยๆท่าลง ดูคุณแม่คอยดูข้างหลัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
<laughs> ท่าคุณแม่สไลด์ลง โอ้ย โอ้ย พ่อจ๋าเล่นดินตรงนั้น เร็วๆฮะ
สอง
ใช่ ดูอะไร จะพาลูกเข้าบ้านแล้วเหรอ ฮะคุณแม่ อาบน้ำแล้วนะคะอาบน้ำแล้วก็เล่นเปื้อนเหมือนเดิม ดู อาบน้ำแล้วเล่นเปื้อนเหมือนเดิมค่ะดู ว้ายว้าย พ่อจ๋า พ่อจ๋าไปเล่นกันเถอะดูค่ะ
มาเรียนแล้ว
ไปเล่นกันเถอะพ่อจ๋า
เอ้ย
ไปเล่นสไลเดอร์กับจูกันเถอะ โอ้ยตดแตก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ดู
โอ้โห ไข่เน่า กินไข่เน่าเลย
<laughs> พี่จูตดแตก
พูดสิ
ไปไหนต่อเรา ฮะ จะไปไหน
COMOS โอ้ตาย COMOS C COMOS
อืม
โอ้ยดู นี่ นี่ นี่เดี๋ยว อะไรคะฮะ หลบพุ่มไม้ หลบพุ่มไม้แป๊บค่ะร้อน อาบน้ำแล้วค่ะดูพอกดินเต็มตัวเลย
น้ำเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่เล่นไม่เล่น ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวช้างน้องจูเนียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย